ร่วมกับตำรวจภูธรเมืองนะครับ ก็สนับสนุนคนสวมหมวกคนทำดีคือ สวมหมวกทำพรบต่อทะเบียนนะครับ ฉะนั้นมีโครงการก็คือเราจะมาถามอยู่สองถามนะครับทำไมเราถึงสวมหมวกกันน็อก
เพื่อป้องกัน
ป้องกันอุบัติเหตุนะครับผมแล้วทำไม
อ่า
ถึงทำพรบต่อทะเบียน
เพราะเวลาคือเขาก็คุ้มครองเราอะไร
คุ้มครองเวลาเกิดอุบัติเหตุเนาะครับผม
ค่ะ
แล้วอยากจะเชิญชวนคนที่ไม่ทำพรบคนที่ไม่สวมหมวกเขาหันมาทำให้มันถูกต้องยังไงบ้างครับมีคำเชิญชวนไหม
ก็จะบอกว่าทำแล้วก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ทำแล้วก็ดีเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมก็ขอบคุณครับ เดี๋ยว
อ้าวเปลี่ยนหมวกเลยเปลี่ยนหมวกเอานั้นออก
ท่านสารวัตร
หัวไปใส่ตะกร้าเลย
มันเก่าแล้ว ไว้ในนี้ อย่างนี้
ไปดู
ลองดูที่มันพอดีเปล่าลองใส่ดูก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปตอนมอบ
โอเคครับ หนึ่งสองโอเคเรียบร้อยครับ
ได้ไหม ลองใส่ดู
เดี๋ยวเลย
ยาวไปไหนอยากเราขยับ
ครับทางเลื่อนขึ้นอีกครับ
ขยับ
มันหลวมมันหลวม เวลาเกิดอุบัติเหตุมันหลุดจากหัวนะครับ ไม่แน่นไม่แน่นอ่ะ
เก่าเอาไว้ใน
เลย
โอเค ไป ไอตัวเล็กลงเลยแม่ได้หมวกใหม่
เบาไฟก่อนนะเบาไฟก่อนนะไม่ใช่ได้หมวกแล้วตก